กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผม ArmTSS นะครับผมวันนี้เราไม่ได้มาเล่นนะ เราจะมาคุยเรื่อง Mouse กันสักหน่อย ว่า Mouse ไหนดีที่สุดสำหรับ Minecraft PvP shout out ให้เทเนโบรสหน่อยนะ ไอเดียความคิดอยู่ที่เทเนโบรสก็ <sighs> ตอนนี้ผม ใช้ Razer DeathAdder Elite นะ ส่วน Mouse เก่าของผมเป็น Signo Pro Series 2.4 GHz นะ เป็น Wireless Mouse WM191DR ก็อันเก่านะ Mouse ไหนดีที่สุดของ PvP เหรอ ผม ถ้าเป็น normal click ก็ใช้ได้ทุก Mouse นะ แต่ว่า ไม่ค่อยแนะนำ Mouse ที่มันแบบทำงานพวกแบนๆอะไรพวกนั้นไม่เอา แล้วก็ไม่ต้องเอา trackball ด้วย Mouse ที่มันเป็น trackball ก็ ต่อไป อะไรไม่รู้นะ ก็คือไอ้ พวกเนี้ย Mouse พวกเนี้ยต้องดูที่ราคาด้วยว่ามันจะ แพงหรือเปล่านะ เรามีเงินพอที่จะซื้อหรือเปล่า โอเคไหม ก็ แล้วก็ อธิบายเรื่อง Razer DeathAdder Elite นะครับผม ราคา 1,390 เป็นสำหรับมือขวา ปรับ DPI ได้ มีนู่นนี่นั่น ปรับแสงได้ แล้วก็ คลิกเบามากนะ ใครอยากจะ Butterfly Click Normal Click หรือว่า Jitter Click Razer DeathAdder Elite เนี่ยสุดยอดมาก บอกเลยว่า Razer DeathAdder Elite เนี่ย น้ำหนักก็เบาอยู่นะ เบากว่า Mouse เก่าผมอีกนะ เสียงคลิก Mouse เก่า เสียงคลิก Mouse ใหม่ เสียงเบา แต่ว่า แรงกดน้อยมาก ต้องใช้นิดเดียวจริงๆ แล้วก็ Mouse มีสายนะ Razer DeathAdder Elite Debounce Time อ่ะ คือป้องกัน Double Click เอาจริงๆ CPS ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่หรอกสำหรับนะ ก็คลิก 5 ถึง 6 5 ขึ้นไปก็ดีแล้วล่ะ ถ้าคลิกน้อยกว่า 5 ก็ ต้องคลิกมากกว่า 5 หรือเท่ากับ 5 นั่นแหละ ส่วนใครอยาก Butterfly Click แบบ เทพๆหน่อยก็ Glorious Model O Model O Minus อะไรพวกเนี้ย Final Mouse Ultralight 2 ก็ซื้อก็ได้นะ มันดีอยู่แต่ว่าถ้าจะรับไหวนะ ส่วน Mouse Abuse ทั้งหลายนี่ ไม่ต้องใช้ก็ได้นะ เวลา PvP จริงๆ ถ้าจะให้คลิกเร็วๆ ใช้ ถ้าจะให้อยากจะให้ CPS มีผลก็ Combo Duel นะ ก็คือแบบตบเท่าไหร่ก็ได้อะที่เมาส์เราคลิกทัน ก็นั่นแหละ ดูราคาด้วยนะทุกคน ถ้าใครเงินไม่พอก็ซื้อ Mouse อะไรก็ได้ นะ Mouse ราคา 600 ของรีดากอนก็ได้ ก็ดีอยู่ นะ ก็ได้ใช้ได้ใช้ได้ ส่วนเพื่อนผมป้องเนี่ยใช้เป็น Nubwo X70 นะ ไอตัวนั้นก็ใช้ได้เหมือนกัน แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยู่ที่ ประสบการณ์และฝีมือ ส่วน background ก็ My Main Club ไปนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย